นี่คือ
นี่น่าจะเป็นหลุมใหม่นะให้ศพใหม่นะครับผมนะ
สุสานนะครับสุสานของ คนศาสนาคริสต์นะครับ
นี่นะอันนี้มัน ข้างในก็มีนะผมนะคือ นู่นนะเก่ามากนะผม ครับสวัสดีผมวันนี้อยู่กับผมเมฆสายเดินป่านะครับผมนะวันนี้ผมก็มายังป่าช้าเก่าของกะเหรี่ยง อีกหนึ่งแห่งนะพวกนะเป็นป่าช้าเก่าแก่มาเนิ่นนานเหมือนกันนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ผมมาสองคนนะผมไม่ได้มาคนเดียวครับผม
จะเลี้ยงที่ไหนจะเอ๊ะจะเลี้ยงที่ไหนแล้ว
นี่ฮะ นี่มาเพื่อนนะฮะ
ครับสวัสดีครับ มาจากซีจีกรนะครับ
ครับผมก็ฝากไว้กดติดตามน้องเขาด้วยนะครับผมนะน้องเพิ่งทำช่องใหม่นะครับผมนะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะผมนะเพื่อที่ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้วนะครับผมเราก็ไปกันนะครับไป
คนกันไหม
ครับผมนะตอนนี้ ฝนมันเริ่มตกแล้วนะเพื่อนนะ
โอเคครับอันนี้เราก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ
ก็ไม่แน่ใจเอานู่นนู่นมาใช่ปะ
อันไหน
นั่นมันหลุมศพปะ
ไม่รู้นะมันหินนี่แหละ
เฮ้ยเหมือนหลุมศพ
แต่ตอนนี้ฝนตกเลย
เริ่มฝนตกนะ
ต้องหลบฝนกันบอกว่า
ทั้งฝนทั้งลมนะฮะ คือ ตรงไหนอะไม่เจอเจอแค่นี้
อะไรตั้งนั้นก็ฝนไม่ตกพอเข้ามาปั๊บฝนตกเลย
นี่ปะ อ๋อมันสาราเข้า
นี่สาราที่เราจะไปนี้ป่ะ
<coughs>
สาราที่ว่าเขาจะไป
เหมือนจะ
ทำสุสานนะ
น่าใช่น่าใช่
งั้นเราต้องหลบฝนกันก่อนใช่ป่ะ
ใช่ คือนี่ปะทางเหนือป่าช้าปะ คือตรงนู้นก็มีทางนะ
อ่าก็ยังไม่แน่ใจเด่นนะ
ใช่
คือ เริ่มถ่ายคลิปปั๊บฝนตกปั๊บ
คือเข้ามาสู่ยังป่าเอ ยังสุสานนะ ไปแล้วไหมไม่แรง ไปเลย เต้นอยู่ในป่าไม่เปียก นะตอนนี้เราก็ได้เดินเข้ามาอย่าง ข้างในแล้วนะ
นี่เราก็
ผมก็ไม่รู้ว่า
เริ่ม สำรวจกันขึ้นมาแล้วนะครับ
หนามนั่นเพื่อนนะ ไม่คือตรงนี้มีทางเข้านะเว้ยแต่ว่า
ทำไมมันลบอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
เออ แต่ไม่รู้ว่าหลุม เจอแล้วปะ
หนำ
เอาหนามปะ
หนำโอ้
<laughs> ไม่เจอเลยนะ
โอ้หนำเกี่ยวมือเกี่ยวหางวะเกี่ยวมือกู
คือ คนคนบอกว่าแถวๆนี้นะผม
เห็นยัง
ยังไม่เห็นเลยเลย
เห็นทางเดินยัง
เห็นแต่ทางเดินนะไม่รู้ไปไหน
เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงดังดีเลยเนี่ย
ไม่คือ ตรงนี้จะเป็นมันจะเป็นร่องนะ อะไรวะ
ใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
ว่าคุณยิ่งเดินฝนมันยิ่งตกอ่ะ
เฮ้ยรอยเท้าเนี่ย
ฮะ
รอยเท้านะ
อะไร
ทางเดินนี่ดูมาผิดทาง เนี่ยผมนะ เฮ้ยทางมันไปไหนอะ ทางคนหาเห็นหรือเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะ แต่ยังไม่เจอเสาเข็มที่สามเลย
ใช่ เฮ้ยไม่ใช่หรอก
ฮะ
ทางนี้น่าจะเป็นคน น่าจะเป็นคนหาเห็ดแหละ
เราเดินมาผิดทางหรือเปล่าวะ
ใช่ใช่น่าผิดทาง ยินเสียงเดินเลยไหม
เออได้ยินเสียงข้าว
นะ เมื่อกี้มีเสียงคนเดินนะผมนะ
เสียงคนเดินเดินเดินแล้วก็เหยียบไม้
เฮ้ยทางไปไหนวะ เฮ้ยทางไปไหนวะ
มันเป็นอะไรวะเวลาถ่ายคลิปปั๊บคนนี้ตกตลอดเลยวะ
ไม่เข้าใจเหมือน วันนี้มาถ่ายคลิปรอบ ไปมารอบเช้านี่ฝนไม่ตกอ่ะ ตอนรอบบ่ายอ่ะ อ๋อนี่กำถึงทางทางนะผมนะ <coughs> ทางไหนวะ ทางนี้ปะ
นี่นี่มันเป็น
ไม่ได้คุยมีป้าย นี่ปะเฮ้ยทางนี้ดิ ใช่ทางนี้นี่ ใช่ฮะ ก็เดาไม่ผิดนะ ใช่ทางนี้ใช่ ผมไปผิดทางนะผมนะเมื่อกี้
คือมันจะผิดทางทางนี้ทางนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยนี่ก็ใช่เนี่ย ไม่ใช่ด้วย เนี่ยเนี่ยเจอละ เป็นเรื่องสองคนท้องฟ้านะ
อ๋อนี่นี่นี่ใช่แล้วนี่
นี่ครับผมนะ
แกอยากเชื่อฟังเขียน
ครับ นี่ครับผมนะ ตอนนี้ผมไม่ได้เดินทางนี่ เสียง เสียงเหมือนคนร้อง ได้ยินปะ ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้อะ
นี่นะครับทุกคน
นี่นะผมนะ
นี่คือ
นี่น่าจะเป็นหลุมใหม่นะให้ศพใหม่นะครับผมนะ
สุสานนะครับสุสานของ คนศาสนาคริสต์นะครับ
นี่แล้วอันนี้มัน ข้างในก็มีนะผมนะคือ นู่นนะเก่ามากนะผม
อ่าเก้า
นู่นนะยาวเป็นนู่นแล้วผมนะ โหมันเยอะมากมัน นี่ก็น่าจะ หลุมใหม่นะครับ
ไม่เหนื่อยนะ
เนี่ยในหลุมไม้เนี่ย
นะ
นี่ นี่ของเก่า นี่ฮะ บางที่เขาจะใช้เป็นเหล็กนะ
ได้ยินเสียงอะไรข้างล่างเราไหม
เออที่เสียง
เฮ้ยทำไมกล้องกูเบลอๆวะเนี่ย เออชัดแล้ว อยู่ดีๆกล้องก็เบลอว่ะ
นี่นะผมนะ ต้องบอกเพื่อนๆว่าเยอะมากนะเพื่อนนะคือไม่ใช่น้อยนะ นี่เห็นไหม
เมื่อกี้มึงได้ยินไหมแม่
ได้ยินเสียงนี้เสียงคนร้องเหมือนคนร้อง
ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินตามหลังเราอะ
ใช่ปะ
เออ
เอ้ยเอาจริงดิ
จริงๆ
เมื่อกี้มาเมื่อกี้เสียงเหมือนคนเหมือนคนร้องไห้นะ
เหมือนคนเดินตามหลังเรา นะครับทุกคน
นี่ผมไม่ได้ มโนเองนะผมนะผมนี่
เสียวหลังวับเลยว่ะ
พูดงี้กูเสียวเลย
เอาจริงๆเสียวหลังจริง
เมื่อกี้คือเหมือนคนเดินตามหลังนะเว้ยนะ
เออเหมือนคนเดินตามหลังเสียวหลังวับเลย
เห็นไหมนี่คือ เป็นหลุมนะนี่คือหลุมเก่าแก่นะ คือ แต่หลุมนะเขาจะทำ
อันนี้อันนี้เก่าเก่าเก่านานแล้วนะครับ
อืม มีรูปด้วย
อาจจะไปเออเราไม่ต้องไปดูรูปข้างหลังก็ได้
โน่นยาวไปนู่นนะ
คนเริ่มลุกเงียนรู้สึก คนเดินตาม
เสียงวิ่งหรอ
ร่างกูอะ
ที่เสียงวิ่งปะ ฮะ
เสียงวิ่งไม่ได้ยินมา เนี่ยกูยังรู้สึกเหมือนคนเดินตามร่างอยู่เลย
เฮ้ยเหรอ คนเริ่มลุกแล้วมึง นี่คือเยอะมากเพื่อน ฮะ
คนกูลุกแล้ว จริงความรู้สึกกูอะ
เสียงรถมาปะ
เหมือนที่
ไม่ใช่ไม่เป็นรถในหมู่บ้าน
รถมีรอบนึง
นี่ครับผมนะ
นี่นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ เสียงอะไร
ใครมานั่งหักกิ่งไม้วะ อ๋อมันคิดแค่นี้ก็
แถวนู่นข้างในนู่นไม่ใช่ไหมเหรอ
เออข้างในก็ใช่เลย
ข้างในใช่ไหมไม่ใช่ดิ ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่เหมือนเลยนะ
ใช่ที่อันนี้เหมือนอยู่
ใช่ปะ
เอออันนี้
ไม่ใช่ดิ
ใช่
แล้วมันเขาเขาเอานี่กั้นอ่ะ เฮ้ยจะอะไรที่มันไม่นี่นะ เฮ้ยบอกกั้นไปแล้วนะ ใช่ป่ะ ใช่นะใช่ป่ะ
ใช่ดิ
แต่เขากั้นไปแล้วนะ ใช่เขากั้นไปแล้ว ใช่เขากั้นไปแล้ว
เดี๋ยวมันเดินเดินอ้อมไปทางนี้ได้ไง
ได้เหรอ
ไม่รู้มันเดินมือ
ไม่เดินไม่ได้ล้มอันนี้เขา
ไอ้ไม่เดินไปนะเราจะไม่ข้ามนะ
เราจะไม่ข้ามเลยไหมครับ
เราจะไม่ข้ามนะ ข้างหน้านี้ก็ยังใช่นะครับ
อาจจะเป็นสุดแค่นี้มั้ง เพราะตรงนั้นเป็นสถานที่คน
อืม
ตรงนี้อาจจะเป็นของคนอันนี้ป่ะ อาจจะสุดแค่นี้อ๋อนี่สุดแค่นี้ใช่ละ
ดูดิแม่ เนี่ย
ฮะ
ดูที่เหมือนพระพุทธรูปเลยเดียวป่ะ
ใช่ป่ะ
นั่นแหละใช่ไหม
เฮ้ยไฟแดงๆอ่ะอ๋อ สายโทรศัพท์
ฮะ
เห็นไฟแดงสายโทรศัพท์ ใช่ใช่มันสุดแค่นี้ไอ้เย็นมันเป็นนู่นรูปเจอสุดแค่ตรงนี้
มันจะสุดตรงนี้ป่ะ
ใช่ตรงนู้นไม่ใช่แล้วนู้นหอยเจ้าก่อน
แต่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 มึงดูนี่ดิจอมปลวกอันเนี้ยเหมือนพระพุทธรูปใช่ป่ะ
เออ
อ่า
แต่ว่าใช่พระพุทธรูปป่ะ
ไม่ใช่เป็นดิน
ใช่เหรอ
เออซูมซูมดูดิ ว่าดินนะ
เออดินว่ะ
ดินแต่มันเหมือนทรงพระพุทธรูปมากเลย
เหมือนเปรี้ยวไปนะ
อืม ตกใจผ้าหมดเลยว่ะ
ฮะ
ตกใจผ้า
ก็น่าบุญนะ ตอนนี้ฝนตกเป็นอย่างมากเลยนะเพื่อนนะ
นี่เราก็
อันนี้ก็ เส้น
เราก็จะทำการ เดินสำรวจกลับนะครับ
นี่อ๋อจะเป็นทางขึ้นไปนู่นดีกว่า
ข้างบนมีป่ะ
ไม่แน่ใจนะมีทางขึ้นนะ ผมว่าเห็นน้าบอกว่าเขาว่าปีนี้คือเขาย้ายเข้าไปเขาเฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรไม่รู้ที่กูรู้รู้ว่ากูเหมือนมีคนอยู่รอบๆตอนนี้
คือมันดังมากเลยนะ แต่ไม่รู้นะกิม
เนี่ยข้างบนก็มีเจอป่ะ
ใช่เนี่ยอะไรวะ คือตอนนี้มีเสียงอะไรไม่รู้นะผม เยอะแยะไปหมดเลยนะเพื่อนนะ
นี่คือแบบเก่ามากเลยนะครับ
เก่า
อ่าอันนี้เก่ามากเลย
มันไม่สามารถขึ้นไปได้ไม่มีทางขึ้นไปเลยเนาะ
ถามว่าถ้าเกิด แต่เราไม่เราไม่นิยมข้ามไง
มัน ใช่คือเขาขึ้นน่ะมีทางขึ้นแหละแต่นี้
อ่า
เราแค่ไม่อยากขึ้นไปนะ
เนี่ย
ฮะ
ไป เด็กมองกูอะ
หืม
เด็กมองกู
ฮะ
เด็กมองกู ไป
ปีที่ต้อง
ไปดิ มันยืนอยู่ทำไม
<laughs> นี่เพื่อนนะ เฮ้ยขึ้นไม่ได้นะ ไปสำรวจได้ไปไป
จะข้ามมา
ในข้ามเด็เราเดินข้างๆเขา
เอาไปดิอ่ะ
อ๋อผมขอขึ้นมานะครับ
ช้างขอเดินข้ามผ่านไปหน่อยนะครับ
เราจะไปสำรวจข้างหลังโอเคเราไม่ไอ้นี่ ไอ้ช่องมันช่องมันกว้างไงตรงเนี้ยเราก็เดินได้ใช่ปะล่ะ
เสียวกูเสียวหลังวันนี้
นี่นะผมนะ เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
เนี่ยเพื่อนนะคือโยกมากมันเนาะ เห็นไหม
มาดูนี่ดิ เก่าไหมเก่าไหมหักแล้วอะ
เก่าไม้ผุแล้ว
ไม่พูด
อันนี้คืออะไรจานเหรออะไรวะ เนี่ยเพื่อนเนี่ย
นี่ไงที่เราโบกโบกอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
โบกปูนเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีแล้วไม้ไม่มีแล้ว
อืม
คือเก่ามากนะเพื่อนนะ ไปถอยหลังเลย
หลัง
เราไม่ขึ้นไปไกลกว่านี้นู่นโอ้โหนู่นยิ่งเก่าเลยอะ นู่นเก่ามากเลย
อืม
อะไร เจออะไร
ไม่เป็นไร
ทางไหนไปทางพี่หรือเปล่า
นะ นี่ไง
ทาง ทางลงเหรอ
ข้าง ข้างข้างของจริง
เออใช่ทางลงมั้ง อะไรวะ บ้านคนปะ ต้นไม้อะไรวะ
ประตูว่าป่ะ
ฮะ
ประตู
ใช่เหรอ
อืม
มีประตูด้วยเหรอ
เนี่ยประตูไอ้รั้วเนี่ยใช่ป่ะ
เออ
อ่า
นี่นะฮะ เราต้องบอกมันเพื่อเฮ้ยเสียงวะ
เฮ้ย เนี่ย
เสียงอะไร
เสียงคนเดิน ว่ามันมีคนเดินตามหลังกู เนี่ยเสียงเธอได้ยินป่ะ
เออนี่เสียงเดินเดี๋ยวนะ
เนี่ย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  ว่าไป เริ่มจะไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แล้ว
อันนี้อะไรเคนวะ
ฮะ
เคนอยู่วะ
เคนอยู่ที่ไหน R I นี่ R I P
เกิดอะไร
อืมยังไม่รู้จักดีเหรอ
เออโอ้ยยันนู่นเลยวะ เฮ้ยเหรอ ไปข้างหลังเยอะมากเลยนะ
อืมเยอะจริง
คือมันไม่รู้จะเข้าไปทางไหนนะ ไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงนี้ก็มีหลุมนะแต่ว่าตรงหลุมนี้มันอยู่ใต้ดิน
อ๋อ
เห็นปะ
อยู่นี่คืออยู่ใต้ดินใช่ไหม
เออใต้ดินนะมีไม้ปักนะ
อืม
นี่นี่ก็หลุมนะวะ
เออเออ
หลุมเก่า เนี่ยมีทางขึ้นปะ เพิ่งวีอะ อย่างไร
ไม่มีขึ้นมาอยู่
ใช่ปะ
อืม
เขาว่าเขาย้ายมาอันนี้ใหม่แล้วผมว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่คือเป็นศพใหม่ล่าสุดเลยนะเบิ้ลนะ เนี่ย
แล้วถ่ายชัดไปพอวะ
ยี่สิบสี่ไม่เป็นไร พอเข้ามาแล้ว เพื่อนเพื่อนนะ
ทำไมวันมันบินอะไรแค่วูวูวูวะ
ไม่ใช่แมงวันมาไอ้นี้ เป็นไงวะ เป็นแมง พึ่งโพงพึ่งโพง นี่ทางขึ้นปะใช่เลย นะผมนะ
ทุกคนนี้เราก็
ลองบอกก่อนเลยว่า ตอนนี้คือเยอะมากนะมันนะ
แต่ข้างช่วงข้างบนเนี่ยมันจะเป็น อันเก่ามากกว่านะ
ใช่ใช่เป็น เป็นศพเก่านะ เนี่ยเพื่อนเยอะมากวันเลย เป็นแถวเก่า คือยาวไปนู้นเลยเพื่อนนะ
นะครับทุกคน เฮ้ย
เฮ้ย อะไร อะไร
ผมไม่แน่ใจ
ตกใจไร ตกใจไร โอ้โห ตรงนู้นลุกอะ
อันนี้มันจะรูหน่อยอะ
เออรู้เลย
รูหน่อยอะ
สองศพรู้ไหม
คนมีตังค์หรือเปล่าเนี่ย
น่าจะเป็นอันนี้มั้ง อะไรอยู่นี่ อะไรนี่ นี่ นะผมนะ นี่ก็จะเป็นทางเดินขึ้นมานะครับผม นี่โอ้
เราก็ ได้เดินมาเรื่อยๆนะครับ เจอกันก็ ลบกันกันนะครับ
นี่ฮะ
โอ้
เฮ้ย เสียงไง เนี่ย ให้รู้จริงนี่รู้จริง
นี่นะครับ
ให้พูดรู้ไหมดิ
ฮะ อะไรนะ
เออ
ค่ะศพทุกครอบครัวเดียวกันปะ
น่าจะใช่นะ
น่าจะใช่นะ
ใช่ใช่ นี่หลุมเก่ามากเลย เยอะนะเกือบร้อยมั้ง
อ่า
เฮ้ยอะไรอะไรวะ อะไรวะ เมื่อกี้เจออะไรนะวะ ฮะ
ฮะ
เจออะไรปะ
ไม่ทันได้มองว่ะ
ไม่ยกข้าวหายไปเลยอะ อะไรวะ นี่น่าจะเจ้าเดียวกันมั้ย
เจ้าเลย
น่าจะ ว้าว ระวังตะขาบนะ เราว่าทำความสะอาดเรื่อยๆนะเนี่ย นะ
ฮะ
นี่เขาก็มาทำความสะอาดเรื่อยๆ
ใช่มัน ก็มีไง เนี่ย
นี่นะเพื่อนนะยาวไปยันนู้นเลยเพื่อนนะ
อืม
แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นสิบแล้วเพื่อน คือเก่ามากนะ
แต่อันนี้มัน ไม่มีลูกหลานหรือเปล่ามันเลยรกปล่อย
ไม่แน่ใจ แต่ก็มีในคุณผู้ชมถ้าปีละครั้งว่ะ
เมื่อกี้เรามาข้างไหนวะนี่อ่ะ
นี่พลังนี้ก็ได้ นี่ก็ได้นี่ก็ได้มีทางป่ะ
มันมีทางนี้
นี่ลงมาได้อะ เอ้ามาถึงรถกูอยู่นู่นเหรอ
อืมจะมาถึงทางเดิมแล้วไง
ไม่ทางมันอยู่นี่ดูไหมนะ ไปทาง นี่อย่าเข้าป่าลึกนะเดี๋ยวพากูหลง ใคร
นะ
อย่าเข้าป่าลึกนะเดี๋ยวพากูหลง
หาลงนี่ไม่รู้มาครั้งแรกเนาะ
เฮ้ย ศพ เจ้านี้น่าจะเป็นศพเจ้าที่อยู่ข้างๆบ้านอยู่นะ น่าจะเป็นเจ้าพี่ที่อยู่ข้างๆบ้านอยู่ แต่กูลุงขึ้นมาถึงรอบแรกกูได้ยินเสียงร้องไห้เลย
ได้ยินเสียงร้องไห้ใช่ไหม
เออนั่นร้องที่ฝั่งเนี้ย
ไม่รู้กูได้ยินเสียงคน เดินตามหลังตลอดเลย
แล้วก็เหมือนมีเสียงคนเดินป๊อปป๊อปป๊อปอะไรเนี้ย แต่ผมไม่แน่แต่เราก็ไม่แน่เอ้ย กูไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่า แต่ก็เฮ้ยอะไรวะ แต่ก็ถ้ามามาขนาดนี้เราก็ คิดกันเอาเองแล้วกันนะ
วันนี้ก็ มา แบบ พา ทุกเพื่อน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 
พามาสำรวจนะ พามาให้เพื่อนๆสำรวจ
คนดูทุกคน ได้มาเห็นกันนะครับ
ใช่ครับ
ไอเราก็ถามว่า มานี่ ได้ไออะไรไหมคือแบบ
โอ้โห เอาเรื่อง
เอาเรื่องนะ
ครับผมเราก็จะ ก็นะฮะตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้ผมผมก็ถึงมาสำรวจป่าช้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะพวกผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผมนะ ก็นี่อยู่กันเช่นเคยครับ
ครับ ซี จี Ghost นะครับ
ใช่ครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม
ใช่ครับผมฝากกดตามน้องหน่อยนะผมนะซึ่งคืนนี้พวกผมเองก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผมนะ
ครับ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่ายังไม่หลอนพอนะผมนะ
อ่าฮะ
อยากมาสำรวจด้วยตัวเองก็มาได้ครับผมนะ
อ่า
ช่องนี้คือ เดินหน้าหาความจริงอย่างเดียวนะครับผมนะถ้าคนในฝากคนในชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ
โอเคใช่
เพื่อที่มีกำลังใจทำคลิปต่อด้วยนะครับผม
อื
อี พี หน้าเดี๋ยวผมพาไปไหน
ม
รอดู ไปครับ